อ่าเราก็จะมา เริ่มทำแบบฝึกหัด กันอีก ทีนี้ จะ ไม่เสียเวลาแล้วทำให้เลย ศัพท์เดิมลิงแล้วก็ คำแปลของคำกริยานะก็ลองไปเปิดกันดู นะ เพราะฉะนั้นเริ่มทำเลยนะ วานิโชศัพท์เดิมวานิชะเป็นปุงลิงอาการันแจกอย่างปริสะ เพราะนั้นแจกได้เป็น ปฐมาวิภัตติ เอกวจนะนะ ก็แปลว่า อันว่า พ่อค้านะคชติย่อมไปพาราณสีอีการันในอิทธิลิงแจกอย่างนารี นารีนาริโยนารีนาริงก็เป็นทุติยวิภัตติ นะเอกะ ก็แปลว่า สู่นะซึ่งไม่ได้ซึ่งมันไม่เข้า ก็แปลว่าสู่เมือง พาราณสี นะสกตะศัพท์เดิมอาการันในนปุงสกลิงจากอย่างกุละ กุลังกุลานิกุลังกุลานิกุเลนะก็เป็นตติยวิภัตติเอกะวจนะ ก็แปลว่าแล้ว ตติยวิภัตติแปลว่าอะไรได้บ้างล่ะก็แปลว่าด้วยโดยอันตามเพราะมีโดยทั้ง ก็มาเพราะฉะนั้นก็เลือกคำว่าด้วย ด้วยเกวียน นะ สมณเณระศัพท์เดิมนะ อาการานิปุงริงจยปุริสะก็เป็นปุริโสก็เป็นปฐมาวิภัตติเอกะ ก็จะแปลว่าอันว่า สามเณร นะ ภัตตะนะอาการานินปุง จยกุละก็เป็นกุลัง กุลานิ กุลังกุลานิเพราะนั้น ตามหลังกิริยาก็ต้องเป็นกรรมแล้วก็เลือกเป็นทุติยวิภัตติ เอกะ ก็จะแปลว่าซึ่ง ซึ่งพัด นะปเตนะศัพท์เดิมปัตตะแปลว่าบาทเป็นอาการันในปุงลิงแจกอย่าง ปุริสะนะปุริโซปุริสาปุริสังปุริเซปุริเซนะเพราะนั้นเป็นตติยวิภัตติเอกวจนะ ก็จะแปลว่า ด้วยบาท ภิกขุนะศัพท์เดิมภิกขุศัพท์เดิมภิกขุเป็นอุการันในปุงลิงแจกอย่างครุนะ ก็เป็น ครุคระโวครูเพราะนั้นก็จะเป็นปฐมาวิภัตติ พหุวจนะนะก็แปลว่า อันว่าภิกษุ อย่าลืมทั้งหลาย นะ อาคัจฉันติย่อมมา วิหารังศัพท์เดิมวิหาระเป็นปุงลิงอาการันแจกอย่างปุริสาปุริโซปุริสาปุริสั่ง และเป็นทุติยวิภัตติเอกวจนะ และแปลว่า สู่ วิหารนะ ปาเดหินะลงหินี่ สังเกตถ้าลงหิเนี่ย เป็นตติยวิภัตติ พหุนะ เพราะนั้นก็ศัพท์เดิมปาทะ แปลว่าเท้านะแจกเป็นอาการันก็แจกอย่างปริสะ ก็ ปริโซปริซาปริสังปริเซปริเซนะปริเซหิก็เป็นตติยวิภัตติพหุ ก็จะแปลว่า ด้วยเท้า ทั้งหลาย นะ ภิกขุและภิกษุทั้งหลายอาคาชินติย่อมมาวิหารังสู่วิหารปาเดหิ ด้วยเท้าทั้งหลายนะ เศรษฐีศัพท์เดิมคือเศรษฐีนะ เป็น อีการันในปุงลิงจากอย่างเศรษฐีเพราะนั้น เศรษฐีเศรษฐิโนเศรษฐีนะ เพราะนั้นเราจะได้ยังไงว่าเป็นปฐมาวิภัตติเอกะหรือพหุ ก็ดูที่กริยากริยานี้ลงติ เพราะนั้นก็เป็นเอกพจน์ เพราะนั้นก็อันนี้ก็จะใช้เอกวจนะก็แปลว่าอันว่าเศรษฐี นะ ปัตตังศัพท์เดิมปัตตะแปลว่าบาทเป็นอาการในปุงลิง จะอย่างปุริสะปุริโซปุริสาปุริสร้างเพราะนั้นก็เป็นทุติยวิภัตติเอกะ นะก็แปลว่าซึ่ง บาทนะ หัตเถนะศัพท์เดิมหัตถะเป็นอาการในปุงลิง นะหัตถะแปลว่ามือ จะอย่างปุริสะปุริโซปุริสาปุริสังปุริเสปุริเสนะเป็นตติยวิภัตติเอกะ ก็แปลว่า ด้วยมือ นะ เศรษฐีมาเศรษฐีคันหาติย่อมรับปัตตังซึ่งบาทหัตเถนะด้วยมือนะ ต่อไปก็ ศัพท์เดิมมานวะนะอาการในปุงลิง แจกอย่างปุริสะ ก็เป็น ปุริโซ ก็จะได้เป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะนะ ก็แปลว่าอันว่ามานพ นะ และปฏิย่อมได้สัมปัตติงศัพท์เดิมสัมปัตตะเป็นอีการันในอิทธิลิงแจกอย่างรติ รติรติโยรติรติงก็แปลว่า ก็ได้เป็นทุติยวิภัตติเอกะ แปลว่าซึ่ง สมบัติ นะ แล้วก็ปุญเยนะศัพท์เดิมปุญญะเป็นนปุงสกลิงอาการานแจกอย่างกุละ กุลังกุลานิกุลังกุลานิกุเลนะเพราะนั้นเป็นตติยาวิภัตติเอกะวจนะ ก็จะได้เป็นว่า ด้วยบุญ มานโวอันว่ามานพและปฏิย่อมได้สัมปติงซึ่งสมบัติปุญเยนะด้วยบุญนะ โจราศัพท์เดิมโจระอาการในปุงลิงจากอย่างปุริสบุรุษ ปุริโสปุริสาเพราะนั้นเป็นปฐมวิภัตติ พหุวจนะแปลว่าอันว่าโจร ทั้งหลาย ปารันติย่อมประหาร สังเกตอันตินะเพราะเป็นพหุ วานิเชศัพท์เดิมวานิชะเป็นอาการในปุงลิงจากอย่างปุริสะปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสเพราะนั้นเป็นทุติยาวิภัตติ พหุวจนะนะก็แปลว่าซึ่ง พ่อค้า ทั้งหลาย ทารุหิลงหินี้ก็เห็นแล้วเป็นตติยวิภัตตินะฝ่ายพหุด้วย ศัพท์เดิมทารุเป็นนปุง แจกอย่าง วัตถุ พัสดุนะ วัตถุวัตถุนี้วัตถุวัตถุวัตถุนี้วัตถุวัตถุนาวัตถุหิวัตถุพิเพราะนั้นเป็นตติยาวิภัตติ พหุวจนะนะก็เป็นด้วย ท่อนไม้ ทั้งหลาย ต่อไป นะ กุมารโรศัพท์เดิมกุมาระเป็นอาการในปุงลิงจากอย่างปุริสะ เพราะนั้นก็จากปุริโซก็เป็นปฐมาวิภัตติเอกะ นะ ก็จะ แปลว่าอันว่ากุมาร หรือเด็กก็ได้นะ พันตติย่อมผูกนะพันดังศัพท์เดิมพันดะ เป็นอาการันในนปุงสกลิงจากอย่างกุละ กุลังกุลานิกุลังกุลานิเพราะฉะนั้นก็เป็น ทุติยาวิภัตติเอกะ ก็ ซึ่ง พันดะ นะก็คือซึ่งห่อของนั่นแหละนะ รัชชุยาเป็น อุการันในอิทธิลิงจากอย่างรัชชุก็คือตัวมันเองนะ รัชชุรัชโยรัชชูรัชชุงรัชโยรัชชูรัชชุยา ลง ยาเนี่ยมันเป็นได้หลายวิภัตตินะ เป็นปฐมาเอ่อตติยาก็ได้จตุถีก็ได้ ปัญจมีก็ได้สัตตมีก็ได้นะ แต่เราก็เลือกเป็นตติยาวิภัตติ ฝ่ายเอกะเพราะว่าความหมายมันเข้าที่สุดก็คือ ด้วยเชือก สังเกตว่าถ้ามันเป็นได้หลายวิภัตติเนี่ยเราก็ต้องดูความหมายเป็นหลักนะว่าเราจะใช้วิภัตติไหน ถ้ามันมีรูปเหมือนกัน มาโร ศัพท์เดิมมาระ อาการันในปุงลิงจากอย่างปุริสบุรุษก็เป็นปฐมาวิภัตติเอกะนะ ก็เป็นแปลว่าอันว่ามารนะ พันธติย่อมผูกสัตเตอาการันในปุงลิง แจกเป็นทุติยวิภัตติ พหุ ก็เป็นซึ่ง สัตว์ ทั้งหลายนะ ตัณหายะลงอายะอีกแล้ว ลงยะยะนี่ก็เป็นอิทธิลิงนะเป็นได้หลายวิภัตตินะ ตัณหาอาการันในอิทธิลิงจากอย่างกัญญานะกัญญากัญญาโยกัญญากัญญังกัญญาโยกัญญากัญญายะกัญญาหิกัญญาภิกัญญายะเห็นไหมจตุถีมันก็เป็นกัญญายะ ปัญจมีก็กัญญายะเหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นวิภัตติไหนก็ตามความหมายเป็นหลักเพราะฉะนั้นตัวนี้ ความหมายที่ดีก็ใช้ตติยาวิภัตติเอกะ นะแค่แปลว่าด้วย ตัณหา มาโรนว่ามารพันธติย่อมผูกสัตเตซึ่งสัตว์ทั้งหลายตัณหายะด้วยตัณหา นะเพราะฉะนั้น เราก็จะ เริ่มที่จะฝึกใช้ วิภัตติอื่นๆนอกจากปฐมาวิภัตติและ ทุติยาวิภัตตินะ แล้วก็อย่าลืมว่าหน้าที่ในประโยคด้วย ว่า หลักๆก็คือปฐมาวิภัตติใช้เป็นประธานทุติยาวิภัตติใช้เป็นกรรมนะตติยาวิภัตตินี่ก็เอาไว้บ่งบอกว่าวิธีการเหตุผลอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะ ก็จะมีวิธีใช้ที่ต่างๆกันแล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือว่า เวลาที่ ในโครงสร้าง S V O เพราะนั้นตติยาวิภัตติจตุถีวิภัตติปัญจมีวิภัตติอะไรก็จะต่อไปเรื่อยๆตรงนี้นะระหว่าง S กับ O ตรงนี้ ก็คือระหว่างปฐมาวิภัตติกับทุติยาวิภัตติเนี่ยก็จะมีตติยาวิภัตติจตุถีวิภัตติปัญจมีวิภัตติจนถึงสัตตมีวิภัตติอยู่ตรงนี้ไล่เรียงกันไป เวลาแปลก็แปลจาก ทุติยาวิภัตติก็ไล่ไป ตติยาวิภัตติจตุถีวิภัตติปัญจมีวิภัตติไปเรื่อยๆนะ